วันนี้นะครับเรามา เปลี่ยนปั๊มน้ำกันนะครับ นี่ก็คือหน้าตามันนะครับ 55 เมตรก็ได้ประมาณ 50 ลิตรต่อนาทีใช้ไฟประมาณ 1,100 วัตต์ ตอนนี้เรามีอยู่ 4 แผงจะใช้วิธีการต่อแบบอนุกรมนะครับเนื่องจากแรงดันมันจะใช้ 60 ถึง 180 โวลต์อนุกรม 4 แผงก็ จะพอดีนะครับ ไหนขอดู controller มันหน่อย controller หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ทนแรงดันได้ น้อยกว่าเท่ากับ 200 โวลต์โอเค ตัวนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนปั๊มนะครับเดี๋ยวเราปิดเบรกเกอร์นะครับแล้วก็ จะทำการยกปั๊มตัวนี้ขึ้นมานะฮะ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะว่าจะยกขึ้นมายังไงนะฮะ
ขออนุกรมหกแผง มันเอาสายโทรศัพท์
ทำไมมันเส้นเล็กแท้ ตรงนี้เราใช้วิธีการต่อแบบเป็นเกลียวนะครับ เดี๋ยวเราจะยกขึ้น
ตรงนี้เป็นการดึง ท่อขึ้นมานะครับที่ความลึกประมาณ 40-50 เมตรนะครับน้ำหนักของท่อจะมีความหนักมากนะครับควรจะมีคนช่วยกันยกสัก 4-5 คนนะครับ มีคนดึงเชือกสักคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาปลายเชือกไปมัดเอาไว้
ได้อยู่ดอกเฮีย
กับหลักที่ไหนสักที่นะครับเผื่อ มันหลุดมือนะฮะ เมื่อยกนะครับต้อง เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ 2-3 คนเนี่ยก็ยกกันหนักมากนะครับยิ่งท่อนแรกนี่หนักมากนะครับเวลายกต้องยกให้ สุดนะครับถึงข้อแรกนะครับแล้วเราก็จะได้หาไอ้เหล็กเกาะนะครับไปคัดไว้ครับ ไปขัดเอาไว้นะครับ
ต้องขึ้นมาอีก
เพื่อที่จะได้ทำการถอด
เชือก
ท่อท่อนแรกออกนะครับ มันจะมีระยะนะครับคือ4เมตรนะครับที่เขาต่อท่อนะครับก็
ยังไม่ได้มันต้องให้ถึงข้อ จะมีข้อไหม
จะขัดเหล็กเอาไว้นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนท่อครับผม
นิดเดียว
จับสองตัวเว้ย
พอ เรายกไว้นะครับเราก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ เราก็หาเหล็กมาเสียบไว้นะครับเพื่อขัน ท่อท่อนบนออกก่อนนะฮะ
หมุนได้ไหม
ส่วนเชือกก็ <laughs> มีคนคอยดึงเอาไว้นะครับหนึ่งคน
ได้ เอาละโอเคหมุนได้
เชือกตัวนี้นะครับก็จะมัดกับปั๊มน้ำไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันร่วงลงไป ระหว่างที่เราถอดท่อตัวนี้ออกครับ
ระวังหัวนะ
ระวังระวังหัว ระวัง
ระวังหัวหนักเด้อหัวเหล็ก
ระวัง โอ้โห ลงนี่
นี่นะครับมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ ท่อนแรกออกไปแล้วนะครับ ท่อนแรกๆจะหนักหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีน้ำอยู่
จะดึงเชือกเลย เอานะ
เดี๋ยวนี้ท่อนต่อไปนะครับ
เชือก หมุนยังไม่ได้
ตัวนี้ก็เป็นท่อนที่2แล้วนะครับ ท่อนแรกออกไปแล้วนี่ท่อนที่2นะฮะ ก็คือเวลาปั๊มพังนะครับจะเปลี่ยนปั๊มก็ทำประมาณลักษณะนี้นะครับ ค่อยๆค่อยๆขันขึ้นทีละท่อทีละท่อนะฮะ ถ้าเป็นทากาวเอานี่ก็จะสาวยากเลยนั่นเนี่ย
ไม่ได้
ยาวเลยลึกเลย
ถอดไม่ได้
ลึกๆก็ใช้เป็นเกลียวอย่างนี้นะครับถ้าลึกๆ ตอนนี้ก็ผ่านไป4ท่อนแล้วนะครับ ได้3ท่อนกับท่อนนี้เป็นท่อนที่4นะฮะ นี่นะครับเราก็สูบน้ำบาดาลนะครับขึ้นไปเก็บไว้บนถัง 2,000 ลิตร 4 ใบนะครับ สูงจากพื้นประมาณ2 เมตรนะฮะ บวกถังก็เป็น3 เมตรนะครับขึ้นไปข้างบนนะฮะ นี่นะครับก็ สุดท้ายนะครับขึ้นมาแล้วนะครับปั๊ม
ตัวเก่ากับตัวใหม่
ตัวนี้ตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับให้เทียบขนาดนะฮะ ตัวใหม่มันจะอ้วนกว่า นี่นะครับมันจะอ้วนกว่านิดนึงเดี๋ยวเรามาลองดูว่าตอนที่ติดตั้งเสร็จแล้วน้ำมันจะเป็นยังไงครับผมโอเคครับ อันนี้ก็เป็น สายไฟของปั๊มนะครับมันก็จะมีสายไฟอยู่4เส้นนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นไฟเลี้ยงนะครับก็จะมีอยู่3เส้นนะครับเอาไปต่อเข้า controller นะครับส่วนอีกเส้นหนึ่งน่าจะเป็นสายกาวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อความชัวร์ให้ดู manual คู่มือไปด้วยนะครับ ให้ดูคู่มือของปั๊มแต่ละรุ่นนะครับเพราะว่าการต่อใช้งานอาจจะไม่เหมือนกันนะครับบอกไว้ก่อนอย่าไปดูแต่ค่าสีอย่างเดียวนะครับ มันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะ นี่นะครับปั๊มตัวนี้ มันจะจ่อยกว่า
ไฟเรา
แต่ความสูงเท่าๆกันเนาะแต่มันจ่อยกว่านิดนึง ตัวนี้นะครับเป็น ตู้ controller นะครับของปั๊มตัวที่เราจะเอาลงไปตัวนั้นนะครับ นี่คือหน้าตามันนะครับให้ดูก่อนนะฮะ มันก็จะมี นี่นะครับ อันแรกก็คือ P บวก P ลบเนี่ย P บวก P ลบนะครับก็คือต่อแผงนะครับ ได้ตั้งแต่4 ถึง 6 แผงนะครับประมาณนี้นะครับข้อห้ามก็คือแรงดัน เปิดวงจรต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ180 โวลต์นะครับผม
ไม่ต้องเยอะเดี๋ยว เทปไม่พอ
นี่นะครับประมาณนี้ฮะ อันต่อมาก็คือ พอมันมีไฟเข้ามา2เส้นนะครับ มันก็จะต่อไปหาปั๊มอยู่3เส้นนะครับก็คือ สายสีดำน้ำเงินแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ W V U นี่นะครับ ก็จะต่อไปหาที่ปั๊มนะครับ
ท่อนหนึ่งมัดทีเดียวท่อนหนึ่งค่อย
ตรงไฟที่ลงไปใต้น้ำใต้ดินเนี่ยครับมันก็จะต้องเป็นสายไฟ3เส้นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองต่อนะครับก็จะเป็นไฟ3เส้นนะครับไม่ใช่ไปแค่2นะฮะ แล้วก็มันก็จะมีตรงนี้นะครับ TH นะครับกับ COM เอามาไว้ต่อเป็นลูกลอยไฟฟ้านะครับเซ็นเซอร์วัดระดับ ส่วนมากมันก็จะแถมมานะครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับผมเห็นมันแถมมาอยู่นะครับแต่มันก็เป็นลูกลอยประมาณอย่างนี้นะครับ ก็เป็นลูกลอยไฟฟ้าธรรมดาประมาณนี้นะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตากล่อง control ครับ
สุดเลย วางสุดเลยสุดเลย
ประกอบกันไม่ยากครับ
วางเลย
ส่วนตรงนั้นกำลังเอาลงไปแล้วนะครับ เราเริ่มหย่อนลงไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องดินเต็มเลย
ระหว่างที่ลงไปมันก็จะมีดินมีอะไรก็ต้องทำความสะอาดเกลียวกันนะครับ
มันขันไม่ได้เลยเนี่ยมัน
เดี๋ยวเกลียวมันปีนเกลียว
เจอทราย
อุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับในการเปลี่ยนปั๊มนะครับ
พันสายไฟก่อน
ประแจคอม้านะครับ2ตัวอย่าลืมนะฮะต้องมี เราก็จะพันสายไฟเป็นระยะระยะไปนะครับถ้ามี cable tie ก็ใช้เป็น cable tie นะฮะ ถ้ามีเป็น cable tie เราก็ใช้เป็น cable tie รัดนะครับถ้าไม่มีก็ใช้เป็นเทปพันสายไฟฮะ ประแจคอม้าจะได้ใช้นะครับ ในกรณีที่ เป็นท่อน้ำลึกอย่างนี้นะมันก็ต้องใช้เป็นต่อเป็นท่อนเป็นท่อนไปนะครับเป็นข้อต่อเกลียวในกับเกลียวนอกอย่างนี้นะฮะ ขันมืออย่างเดียวอาจจะไม่แน่นครับ ท่อนะครับเมื่อเราหย่อนลงไปสักพักหนึ่งนะมันก็จะ มีน้ำหนักมากนะครับ ต้องมีคนช่วยจับช่วยยกอย่างน้อยก็ 3-4 คนนะครับผม
ปล่อยค่อยๆปล่อยเชือกไหลไหลไหลลงได้ ยกไม่ได้หรอกมันเริ่มหนักแล้ว
ไหลทีละนิด
ค่อยๆหย่อนสายไป
ตรงนี้ก็เป็นท่อนสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนใส่ลงไปคืนนะครับตอนนี้กำลังจะใส่ลงไปคืนนะครับ
เพิ่มท่อนหนึ่ง
เพิ่ม1ท่อนนะครับเป็นทั้งหมด
น้ำตื้นไอ้น้ำหายไป
10น้ำมันหายไปนะครับทั้งหมดตอนนี้เป็นกี่ท่อนนะเฮีย13 ท่อนนะครับ
13 เอ้ย12ดิ
12ท่อนนะตอนแรก
12 4 48ใช่
48บวกกับความสูงขึ้นไปนู่นอีก 3-4-5 เมตรนะ
4 เมตร
4 เมตร ตอนนี้เราใช้12ท่อนนะครับ12ท่อนอันนี้กำลังเอาลงบ่อคืนนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
เอาเชือก
ย้ำว่าหนักนะครับหนักทำ2คนอาจจะไม่ไหวนะครับอย่างน้อยต้อง4คน5คนนะครับ
ยังไง นี่ค้ำก่อน นี่ค้ำก่อน
ท่อยิ่งลึกยิ่งหนักนะฮะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการใส่ปั๊มเข้าไปคืนนะครับผม
28
เดี๋ยวเราก็จะ ขัน ตรงปากบ่อนี่นะครับเข้ากับท่อน้ำเดิมนะครับที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะไปแก้เรื่องระบบไฟข้างบนนะ
เอามีเทปพันเกลียวไหมพันสักหน่อยเอาพันแล้วโอเค
พอแล้วครับ
บอกไว้ก่อนคลิปนี้เราไม่ได้มารับจ้างทำนะครับผมเป็นการช่วยเหลือกันนะครับจิตอาสานะครับ
นี่ครับ
จิตอาสานะครับ ก็คือช่วยเหลือด้วยกันเองนะครับในเขตโคราชนี่นะครับก็วิ่งมาดูช่วยเหลือกันนะไม่ได้รับจ้างทำนะครับ ซื้อของแล้วก็มาแชร์แรงงานกันเอาเองนะครับ เรียนรู้ด้วยกันนะครับ สำหรับชาวเกษตรกรวันหยุดนะครับก็คือพวกมีงานประจำนะครับไม่ใช่เกษตรกรมืออาชีพฮะ ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนของการต่อสายไฟเข้านะครับ ตรงจุดที่มันเป็นสี ก็เป็นขั้วบวก ขันให้เข้าแน่นสุดๆเลยนะไฟมันจะได้เดินดีๆ ให้มันสายไฟนะครับก็ต้อง ขันให้มันแบบ ปอกให้มันเยอะๆนะครับแล้วก็ขันให้มันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไฟมันจะได้เดินดีๆ ถ้าเราขันนิดเดียวหรือว่าปอกมาแบบสายขาดๆบางทีนำกระแสไม่ดีนะครับ โอเคเข้าไปละ โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เรียบร้อยละอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งสับเบรกเกอร์ เอาปิดฝาก่อน วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการต่อแบบ อนุกรม3แผงนะครับแล้วก็เอามาขนานกัน2ชุดนะครับก็คือใช้ทั้งหมด6แผงเราพาขึ้นมาดูข้างบนนะฮะ นี่ก็คือแผงใหม่นะครับเป็นแผงโมโนนะครับ340 วัตต์นะครับที่เราเอามาใหม่นะครับพอดีไปซื้อมันได้ตัวนี้มานะครับเป็นโมโนนะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นแผงเก่านะครับ แผงเก่าอยู่ประมาณ4แผงครับผม ก็เปลี่ยนการต่อด้านล่างนิดหน่อยนะครับก็คือต่อเป็น
ไม่มีเฮีย
อนุกรมกัน3แผงนะครับมาขนานกัน2แผงนะครับขนานกัน2ชุดนะครับมาขนานกัน2ชุด
ไม่ขึ้น
นี่ก็คือสายไฟที่เราต่อนะครับ
แค่5 เมตรนั่นเอง
เอียงประมาณ20 องศานะครับ เอียงจากหลังคาเดิมอีกด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูน้ำนะครับที่มันไหลขึ้นมานะว่ามันเป็นยังไงนะฮะ นี่คือบรรยากาศข้างบนนะครับแล้วคนนี้ขึ้นมาทำไมครับเนี่ย
อ๋อส่งน้ำค่ะส่งน้ำ
อ๋อส่งน้ำเนี่ย สูงประมาณ5 เมตรนะครับตอนนี้แดดก็
เดี๋ยว ต่อไม่ได้
เงานิดหน่อยนะครับมีแดดยังไม่แรงนะครับพูดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูนะครับ
อ๋ออันนี้เราต่อแผง
ขอทางลงหน่อยครับเจ๊ครับ
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปยืนตรงนั้นแหละไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้ำเป็นอย่างไร เงาไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับช่วงนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือแดดไม่แรงนะครับแต่ก็ได้น้ำเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ น้ำตรงนี้สเปคมัน สเปคข้างตัวปั๊มนะครับบอกว่าประมาณ3คิวนะครับต่อชั่วโมงนะครับ3คิวต่อชั่วโมงนะครับที่ความลึกประมาณ50 เมตรนะครับก็คือบวกเผื่อไว้แล้วนะครับ สูงขึ้นมาเนี่ยประมาณ5 เมตรนะครับจากพื้นดินนะครับจนถึงปากถัง
มันต่างกันเท่าไหร่ระหว่างที่เราสั่ง
นะฮะ
จะไปอื่นเหรอ
ทีนี้เรามาดูรอบนะครับ
อ๋อ
รอบจริงๆยังทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับรอบขึ้น อยู่ประมาณ 3,000 รอบนะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงปึ๊บกดครั้งหนึ่ง แอมที่ได้เหลือนะครับ 8.3 8.4 นะครับ วัตต์นะครับวัตต์ก็ประมาณ 948 วัตต์นะครับที่เหลือนะครับนี่ โวลต์ได้เหลือแค่112 โวลต์นะครับประมาณนี้นะครับผม รอบ 3,000 นะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ได้แค่นี้นะครับเพราะว่า แดดไม่มีนะครับ บอกไว้ก่อนว่าเนี่ยครับ มันมีความสว่างอยู่ครับแต่แดดเบานะครับแดดบางเบามากนะครับ ส่วนเวลาตอนนี้ประมาณสัก กี่โมงวะเที่ยงเนี่ยบ่ายไหม
ประมาณเที่ยง
ประมาณเที่ยงครับกำลังจะเข้าบ่ายหนึ่งนะครับผมโอเคครับผม
เที่ยงครึ่ง
ประมาณนี้นะครับเป็นการทำงานแบบ บ้านๆนะครับ เกษตรกรวันหยุดนะครับทีมงานเกษตรกรวันหยุดพวกเรานะครับทำกันเองนะฮะ
เกษตรกรอินดี้
เกษตรกรอินดี้นะครับ